เปิดภาพมายายก็สิมาหาเลาะเบิ่งข้างบ้านข้างเรือน เบิ่งผลหมากรากไม้ โอ้ย ติดคักอยู่ตั่วล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พู้น ลมก็พัดย้อยย้อยย้อย กล้วยต้นเตี้ยนต้นเตี้ยนอยู่พี่น้องจ๋า ยายสิมาเบิ่งหลาน ว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นสิได้หยังแหน่ สิมาตรวจตา เปิดประตูเข้ามา ข้าวหมู่ยายก็เก็บไว้ในครัวเลยพี่น้องจ๋า นี่ สองฝักสองฝ่ายสองข้าว สิมาตรวจตาเบิ่งหลาน เสาร์อาทิตย์ได้ประโยชน์หยังบ่ เพราะว่าสั่งเพิ่นไว้แล้ว หลานชายเสาร์อาทิตย์เด้ ถ่ายคลิปนี่นี่ เฮ็ดแล้วล่ะบ่ถูบ้าน แล้วไป
แล้ว
แล้วแล้ว เออ เบิ่ง นี่แหละหลังจากถูบ้านแล้ว งาน แล้วเบิดแล้วแม่นบ่
แล้ว
เออ ให้ได้ประโยชน์แหน่แหม บ่ได้หลายก็ได้น้อยตั่ว ให้เพิ่นถูบ้านพี่น้อง เปิดรับลมจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศทางนอกจ้า ดอกไม้กะบาน เหลืองชูช่อ ดอกบักม่วงก็เต็มต้น โอ้ สวย บรรยากาศดีพี่น้องจ๋า สิมาตรวจว่าหลานถูบ้านไป ถูแล้วเรียบร้อย ว่าติ ยายก็สิแต่งให้เพิ่นถูบ้าน อย่างขี้ไล่อาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่ายายก็เอาไม้กวาดกวาดปัด รอให้เพิ่นวันเสาร์อาทิตย์ เพิ่นก็ทำสะอาดเรียบร้อย เกลี้ยงเกลาแล้ว อันนี้ในครัวจ้า เปิดหน้าต่างมา โอ้ ทางนี้ล็อกไว้ เปิดหน้าต่างมาก็สิเห็นต้นบักมะพร้าวร้าวตาล อันนี้ยายเปิด ปิดมุ้งลวดไว้ โอ้ย บรรยากาศแจ่มขนาดเลยพี่น้องจ๋า ลมพัดห่วยห่วย ข้างบ้านข้างเฮือน เออ ลมพัดหวอยๆ ล่ะแต่งงานให้เพิ่นเสาร์อาทิตย์ พอให้เพิ่นได้ถูบ้าน ถูให้ยายแหน่ว่าซั่นดอก ปิดไว้ บ่ให้นกให้หนูเข้า ผ้ามุ้งผ้าม่านก็ทันมีดอกพี่น้อง ปล่อยโล่งจักปางไว้ ยามมื้อคืนก็ล็อกไว้เอา ยายก็แบ่งกันนอน ตากับลูกชายก็นอนอยู่อีกคนละหลัง อันนี้มันเป็นบ้านของลูกสาวเนาะ เฮาก็ขึ้นไว้ถ้าเขา ลูกชายตากับอันนี้ก็เพิ่นก็นอนพุ้น ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งว่าหลานถูบ้านบ่ <laughs> ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เวียกได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า หลานก็ได้